ลัคนาราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพตนเอง เป็นเกษตร กุมดาวคู่มิตรใหญ่ และดาววินาศ ดาวความรักอยู่ในภพแห่งกิจกรรมการงาน ก่อนย้ายเข้าภพมหาเสน่ห์ สัมพันธ์ดีกับดาวสุประเคราะห์หลายดวง แต่มีดาวมรณะตามประกบด้วย ดาวมหาเสน่ห์ย้ายเข้าภพความรักสดใส คนโสดสนิท พบรักที่มีความห่าง อาจจะเป็นฐานะ อายุ หรือระยะทาง ต้องพิสูจน์หัวใจ ถ้าผ่านบททดสอบนี้ ก็พัฒนาได้อย่างรวดเร็ว คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ อาจต้องห่างกัน หรือมีอะไรมาขวางกั้น เพื่อทดสอบใจ ถ้ายังมั่นคงต่อกัน ไม่หวั่นไหว ก็จะได้สถานะแฟน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้ามีปัญหาแล้วยังจูงมือกันแน่น อยู่ถึงตอนนี้ แปลว่าเป็นคู่แท้ หรือบททดสอบอีกเล็กๆน้อยๆ ก็ผ่านพ้นค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักล้วนๆ ในช่วงเดือนธันวาคม ปี 2568 ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวตามหลักของโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็จะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ มีไว้ให้อ่านอยู่ที่ LINE นะคะ สามารถทัก LINE มาถามกันได้ค่ะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ โดยจะแบ่งเรื่องราวความรักออกเป็นทั้งหมด 3 สถานะก็คือ คนโสดสนิท คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนที่มีคนรักชัดเจนแล้วจะแต่งงานกันแล้ว หรือว่าเป็นแค่แฟนกันก็ได้ค่ะ ถ้าคุณต้องการที่จะดูดวงการงานการเงิน มีคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ ส่วนท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศีนะคะ สงสัยว่าควรดูคลิปไหน คุณสามารถดูทั้ง2คลิปประกอบกันได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่ทราบก็ดูคลิปเดียวไปนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าดูทั้ง2คลิปประกอบกันแล้ว มันมีความย้อนแย้งกันนะคะ ไม่ตรงกัน ตรงนี้คงต้องให้คุณใช้วิจารณญาณเอานะคะ มันเป็นดวงโดยรวม มันไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาดวงของคุณโดยละเอียดเลยก็มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เริ่มต้นทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวกุมลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ากุม ดาวประจำตัวคือดาวพระราหู ยังคงสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนตนเอง เวลาดาวประจำตัวเป็นเกษตรก็จะมีเสน่ห์แรงจัดๆค่ะ มีดาวพระเสาร์มากุมด้วย ข้อดีคือดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวประจำตัว ก็ยิ่งส่งเสริมด้านทำให้มีเสน่ห์แรงเข้าไปอีก แต่ดาวพระเสาร์เป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ แล้วก็ยังเป็นดาวที่มาจากภพเรือนวินาศด้วย แปลว่ามันมีเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจได้ง่ายๆ อาจจะทำให้คุณกลายเป็นคนขี้กังวล เรื่องเล็กๆน้อยๆก็กังวลนะคะ ในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกัน มันมีอะไรเข้ามาสะกิดนิดๆหน่อยๆ หรือมีจุดตำหนินิดๆหน่อยๆเนี่ย ก็อาจจะเอามาเป็นเรื่องที่ทำให้กังวลล่วงหน้าไปได้ง่ายๆค่ะ ทางด้านดาวความรักเดือนนี้เดินดีตลอดทั้งเดือน ในช่วงครึ่งเดือนแรกก็คือตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 16 เลยเนี่ย เดินอยู่ในราศีพิจิก ซึ่งเป็นภพเรือนแห่งกิจกรรมการงาน พอย้ายหลังวันที่ 16 ไปเนี่ย ย้ายเข้าราศีธนู อันนี้ก็ยิ่งดีใหญ่ เข้าไปสู่ในภพเรือนที่มีเจ้าเรือนเป็นดาวพระพฤหัส ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวความรักนะคะ เป็นภพเรือนมหาเสน่ห์ แล้วก็ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวตัวช่วย ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไปหลบมุมอยู่ในภพแห่งอุปสรรคปัญหาไม่ค่อยช่วยเหลือเท่าไหร่ อาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องราวของความรักเข้ามา แต่เดือนนี้จะย้ายกลับเข้ามาอยู่ในจุดที่ดีแล้ว จะย้ายกลับเข้ามาช่วยแล้ว แต่เป็นการเดินถอยหลังนะคะ ถึงใช้คำว่าย้ายกลับนะ เดินถอยหลังเพื่อเข้าสู่ราศีมิถุน พอเดินถอยหลังเข้าราศีมิถุนเนี่ย ราศีนี้มันทำให้ดาวดวงนี้มีมาตรฐานอ่อนแรงเพราะเป็นประ ดังนั้นกำลังอาจจะไม่ได้เข้มแข็งมากนัก แต่อย่างน้อยก็จะมีตัวช่วย ก็จะมีอะไรเข้ามาสะกิดใจที่ทำให้ที่เราวิตกกังวลกล้ากลัวๆในเรื่องของความรักมากจนเกินไปเนี่ย มันจะมีอะไรมาทำให้เรารู้สึกว่ามีพลังบวกเพิ่มขึ้นที่จะสู้ต่อไปในเรื่องของปัญหาความรักค่ะ ปัญหาก็จะลดลงด้วยแต่ไม่ถึงกับหายไปสนิทเลยทีเดียวนะ เนื่องจากว่าดาวมันเดินถอยหลังแล้วยังมีมาตรฐานอ่อนแรงอีกค่ะ แต่เดือนนี้เนี่ยในช่วงปลายปลายเดือน ดาวความรักกับดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวสุประเคราะห์ใหญ่แถมยังเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวความรักจะเล็งกัน ดังนั้นเนี่ยก็จะส่งผลดีทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยมีกำลังมากขึ้นนะจากที่แรกที่อาจจะอ่อนกำลังเพราะว่ามันเดินถอยหลังแล้วก็ยังมีมาตรฐานอ่อนแรงด้วย แต่พอมันเล็งกันนะคะกับดาวคู่มิตรใหญ่เนี่ยมันก็มีกำลังพอดาวตัวช่วยมีกำลังเนี่ยโอกาสที่จะผันผ่านอุปสรรคปัญหาเนี่ยก็น่าจะผันผ่านไปได้ไม่ยากนักค่ะแถมดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ในจุดที่ดีนะคะเขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่ 3 นับจากดวงชะตาก็คือโยกหน้าดวงชะตานั่นแปลว่าบุญนะคะก็ยังส่งเสริมหนุนนำบุญเก่าทางด้านความรักเนี่ยก็จะส่งเสริมช่วยเหลือนะคะให้ผ่านอุปสรรคปัญหาทางด้านความรักไปได้ ถ้าเป็นรักแท้ ถ้าเป็นรักที่ถูกศีลธรรมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่นะไอตัวบุญตัวนี้แหละก็จะเป็นตัวที่ช่วยที่ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลา มันจะเจอบททดสอบอะไรบางอย่างค่ะที่จะทำให้เราได้รู้ว่าเราควรที่จะดำเนินต่อหรือว่าควรจะพอเพราะมันเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่คู่แท้ แต่ถ้าใช่นะคะ ก็จะเป็นบทพิสูจน์แหละว่าคนนี้คือคู่แท้จริงๆ สำหรับคนโสดสนิทเนี่ยโอกาสที่จะเจอความรักมีอยู่แล้วเนื่องจากว่าดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสเดินอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือนมีการย้ายถึง3ภพเรือนนะคะแต่ก็เป็นภพเรือนที่ดีทั้งสิ้นแถมยังมีช่วงที่กุมกันกับดาวความรักด้วยแล้วก็สัมพันธ์ดีนะกับดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสดาวมหาเสน่ห์ด้วยค่ะซึ่งก็เลยทำให้คุณมีโอกาสที่จะพบรักแต่มันต้องมีอุปสรรคปัญหาก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกไปในเบื้องต้นเนี่ยดาวพฤหัสดาวตัวช่วยก็อยู่ในภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหานะดาวดวงนี้ก็ยังเป็นดาวมหาเสน่ห์นะคะเสน่ห์นะมีมันอาจจะพบเจอกับใครบางคนเพราะว่าดาวมหาเสน่ห์เนี่ยกำลังจะเดินดีแต่ว่าต้องเจอปัญหาซึ่งคนนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความห่างนะไม่ว่าจะเป็นฐานะต่างนะคะหรือว่าอายุต่างอาจจะแก่กว่ามากหรือว่าเด็กกว่ามากนะเพราะว่ามีดาวที่แปลที่เกี่ยวกับคำว่าดาวมรณะนะคะแล้วก็ดาวปุตตะมาสัมพันธ์กับดาวความรักนะคะมรณะก็คือแก่กว่ามากปุตตะก็คือเด็กกว่ามากนะคำว่ามากในที่นี้ส่วนใหญ่ก็คืออายุห่างประมาณแบบอย่างต่ำก็คือ7ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็จะทำให้ปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาที่จุกจิกรำคาญใจหรือบางทีอาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับระยะทางก็ได้คือไปพบรักกับคนที่อยู่ไกลๆกันอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศตามลักษณะที่ดาวมรณะสัมพันธ์กับดาวความรักนะคะมรณะนี่แปลว่าต่างประเทศหรือว่าแปลว่านักเดินทางก็ได้เจอกับคนที่เขาเป็นนักเดินทางถึงเขาอาจจะไม่ได้อยู่ต่างประเทศหรอกเขาอยู่จังหวัดเดียวกับคุณเลยนะคะแต่ว่าเขาอาจจะเดินทางบ่อยด้วยอาชีพหน้าที่การงานก็ได้แล้วไม่ค่อยได้อยู่ติดบ้านเท่าไหร่นะคะเดือนหนึ่งอาจจะอยู่ติดบ้านแค่ประมาณไม่กี่วันอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาทีนี้ตัวคุณเองอ่ะมีความกังวลใจได้ง่ายๆตามที่บอกไปเขาเพราะมีดาวพระเสาร์นะซึ่งเป็นดาวบาปพระเคราะห์แล้วก็เป็นดาวที่มาจากภพเรือนวินาศเนี่ยกลุ่มทำให้อุปสรรคปัญหาไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เนี่ยคุณเอามาเป็นเรื่องใหญ่ได้หมดเลยมันก็ต้องเจอกับความกังวลตรงนี้แต่ในเรื่องของความรู้สึกนึกรักนึกชอบเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรน่าจะนึกรักนึกชอบกันดีก็ต้องผ่านค่ะต้องก้าวข้ามความกังวลตรงนี้ไปให้ได้ ซึ่งเชื่อว่าถ้าเป็นรักแท้เป็นคู่แท้คุณทั้งคู่จะมีพลังบวกมากพอโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนที่ดาวมหาเสน่ห์เนี่ยย้ายเข้ามาเล็งดาวความรักแล้วนะคะตรงนี้ก็จะทำให้คุณทั้งคู่มีพลังบวกนะที่พร้อมที่จะก้าวฝ่าฟันปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุต่างนะคะหรือฐานะต่างนะก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้ฐานะมันค่อนข้างที่จะ แกปมันแคบลงนะคะหรือถึงแม้จะมีปัญหาระยะทางต้องอยู่ไกลๆกันนะคะมันก็อาจจะมีพลังบวกอะไรบางอย่างที่คิดว่าก็ไม่เป็นไรนี่เราก็หาทางเดินทางไปหาเขาเขาหาทางเดินทางมาหาเราหรืออย่างน้อยก็คุยกันได้ทุกวันเพราะว่ามันมีพวกวิดีโอคอลคุยผ่านซูมหรืออะไรก็แล้วแต่พวกเนี้ยมันจะมีพลังบวกที่ทำให้เรารู้สึกว่าไอ้ปัญหาเหล่านั้นมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปถ้าเกิดมันมีพลังบวกตรงนี้จริงๆก็เชื่อว่าคนนี้เป็นคู่แท้นะคะก็สามารถที่จะก้าวข้ามบททดสอบไอ้ปัญหาตรงนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็ว ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหามาจากการที่ดาวมหาเสน่ห์อยู่ในภพเรือนเสียหาย เดือนนี้เนี่ยกว่าที่ดาวมหาเสน่ห์จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดีก็เป็นไปปลายเดือน แต่น่าจะเป็นหางๆของปัญหาปลายๆของปัญหาและถ้าเกิดว่าคุณจูงมือกันนะคะ คุยกันมาหรือว่าเป็นคู่กันแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เลิกรามาจนถึงตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าคุณได้ผ่านบททดสอบใหญ่ๆไปอะแทบจะหมดแล้ว ตอนนี้มันเหลือบททดสอบเล็กๆเท่านั้นเองนะคะ คนที่อาจจะเป็น แค่คนคุยนะยังไม่มีสถานะเนี่ยมันก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะที่จะเจอบททดสอบในเรื่องของการที่อาจจะต้องห่างๆกัน หรือมีอะไรมาขวางกั้นเพื่อทดสอบใจนะคะ แต่คิดว่าน่าจะผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ต้องเสียดายอะไร ถ้าไม่ผ่านก็แปลว่าไม่น่าจะใช่คู่แท้กัน เพราะว่าผ่านกันมาจนถึงตรงนี้เนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วมันควรจะต้องผ่านนะคะ ถ้าไม่ผ่านก็แปลว่า สวรรค์นะคะหรือว่าพระพรหมเนี่ยเหวี่ยงคนที่ไม่ใช่คู่แท้ไปนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามาจากการที่ดาวพฤหัสเดินดีแล้วแต่อาจจะต้องรอหน่อย รอให้ดาวพฤหัสเนี่ยเขาเดินเข้าที่เข้าทางอีกสักนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คู่แท้ก็ดีไม่ได้เสียเวลาตามที่บอกไปนะ คือว่าบุญเนี่ยก็จะหนุนนำทำให้คุณไม่ต้องไปเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่ แล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับคุณเนี่ยรอเจอคนใหม่ที่ใช่ที่เป็นคู่แท้มากกว่าค่ะ แล้วก็คนที่เป็นคู่กันแล้วนะคะ ถ้าจูงมือกันจนถึงตอนนี้คิดว่าก็เป็นคู่แท้กันแล้วล่ะนะคะ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ปัญหาอาจจะเยอะหน่อยตอนนี้เนี่ยปัญหาก็เริ่มจางลงอาจจะเหลือแค่บททดสอบเล็กๆน้อยๆครั้งสุดท้ายเท่านั้นเองว่าจะปรับจูนกันได้ดีขึ้นไหม เชื่อว่าน่าจะปรับจูนกันได้ดีขึ้น แล้วก็พอปรับจูนกันได้ดีขึ้น ความรักมันก็มั่นคงขึ้นนะคะ มีความไว้เนื้อเชื่อใจ มีความเชื่อมั่นในความรักมากขึ้นเนี่ยคิดว่าน่าจะผ่านพ้นค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นตำแหน่งของตัวคุณนะคะ ได้ไพ่ของคนที่รักความหวานแหววโรแมนติกนะ ดังนั้นคุณก็ต้องการความรักอยู่ อันนี้เกิดจากการที่ดาวพระเสาร์กุมคุณด้วยแหละ ดาวพระเสาร์กับดาวประจำตัวเป็นดาวบาปพระเคราะห์เนี่ยมันก็กระตุ้นกิเลสในเรื่องของความรักอยู่เหมือนกันนะคะ ก็โหยหาความรักอยู่ ทีนี้ไพ่ในตำแหน่งของคนที่จะมาเป็นความรักเนี่ยได้ไพ่ Chariot นะ ไพ่ใบนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการต่างประเทศและการเดินทาง ดังนั้นการที่จะพบรักกับคนที่มีความห่างในที่นี้ ถ้าเกิดว่าอ่านจากดวงดาวเนี่ยมันก็อาจจะแบ่งไปหลายกรณีตามที่อธิบายดวงดาวไป แต่ถ้าดูจากไพ่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการที่เจอกับคนรักที่คนที่เป็นคนต่างชาติ หรือคนที่เป็นนักเดินทาง หรือคนที่มีระยะทางมาขวางกั้น ส่วนใหญ่จะเป็นความห่างในเรื่องของแบบนี้มากกว่านะคะ ซึ่งมันก็เลยทำให้ตัวคุณเองซึ่งมีความโหยหาความรักเนี่ยก็อยากจะได้คนรักที่จะได้มาอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าคนนี้ดันมีความห่าง แต่เขาโปรไฟล์ดีนะคะ ส่วนในตำแหน่งของความสัมพันธ์ได้ไพ่ของความที่ลังเลไม่แน่ใจ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราก็อยากจะได้แฟนที่เราจะสามารถควงไปไหนมาไหนได้ตลอดเวลา แต่กลายเป็นว่าเขาอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศอย่างเงี้ย มันก็อาจจะลังเลไม่แน่ใจว่าควรจะไปต่อดีหรือไม่ดีนะคะ แต่สุดท้ายจบด้วยไพ่ของความสม่ำเสมอ จบด้วยไพ่ของการที่พยายามที่จะสร้างความมั่นคงให้แก่กัน ดังนั้นเชื่อว่า ถ้าคนนี้เป็นคู่แท้นะมันก็จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าเราจะโหยหาความรักถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ไกลเราอะต้องการที่จะอยู่ใกล้ๆเราเป็นคนติดแฟนอย่างเงี้ยนะคะแต่ไอความรู้สึกว่าคนนี้เขาใช้คู่ของเราแน่ๆเนี่ยมันก็จะข้ามความกังวลตรงนั้นข้ามความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับแฟนนะมันมีระยะทางมาขวางกั้นนะข้ามปัญหาตรงนั้นนะคะแล้วก็อยากจะไปต่ออยากจะพัฒนากันอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาทำให้มันสม่ำเสมอถึงแม้ว่าอยู่ไกลกันแต่ว่านัดจะคุยกันเมื่อไหร่เนี่ยหาเวลาที่มันตรงกันบางทีอยู่กันคนละประเทศนะคะก็ต้องมานัดเวลาแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงเวลานั้นที่มันก็เป็นช่วงเวลาที่เขาก็เลิกงานแล้วเราก็อาจจะอยู่ในช่วงตอนเช้าอะไรเงี้ยบางทีอยู่กันประเทศแบบโอ้โหที่เวลาต่างกันมากอย่างเงี้ยแต่เขาก็มาสม่ำเสมอตลอดตามลักษณะหน้าไพ่ตัวคุณเองก็สม่ำเสมอกับเขาเหมือนกันเนี่ยอันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีว่ามันมีโอกาสที่คุณทั้งคู่จะพัฒนาได้ถึงแม้ว่าจะมีระยะทางหรือว่ามีความห่างอะไรก็ตามนะมาขวางกันแต่ความสม่ำเสมอตรงนั้นจะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ลดความกังวลแล้วก็น่าจะพัฒนากันต่อได้ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ คุณได้ไพ่ดีนะคะ ได้ไพ่ความรักแบบว่าเต็มที่เลยนะคะ เป็นความรักเป็นความหวานแหววโรแมนติกด้วย เป็นความมั่นคงด้วย ส่วนเขาเนี่ยได้ไพ่ที่โดดเด่นในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ทีนี้ความต่างของคุณกับเขามันมีนิดนึงตรงที่ว่าพอคุณได้ไพ่ถ้วย ซึ่งคุณต้องการความหวานแหววโรแมนติกเนี่ย แต่พอเขาได้ไพ่ราชินีถือเหรียญเนี่ย ราชินีเหรียญไม่ได้เน้นในเรื่องของความหวานนะ ไม่ได้เน้นในเรื่องของการที่จะมามีเวลาให้แก่กัน แต่ว่าเน้นในเรื่องของความมั่นคง แล้วก็เน้นในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเขาเองด้วย ก็คือสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ ตรงกับการที่ดาวประจำตัวของเขาเนี่ยอยู่ในภพเรือนแห่งการทำงานนะคะ พอย้ายก็ย้ายเข้าสู่ในภพเรือนแห่งคำว่ามากมาย ซึ่งมันหมายถึงว่าบางทีต้องการที่จะหาเงินให้ได้มากมายก็ได้ หรือว่ามีงานมากมายก็ได้ แต่ว่าดาวอยู่ในภพเรือนที่ดีค่ะ ดังนั้นเนี่ยยังมีความมั่นคงต่อกัน แต่อาจจะมีปัญหาหนึ่งก็คือด้วยความที่คุณอาจจะโหยหาอยากจะได้เวลาจากเขา แต่เขาไม่ค่อยมี ก็เลยเจอไพ่ในตำแหน่งอุปสรรคปัญหาเป็นไพ่เดทนะคะ ส่วนใหญ่ไพ่เดทก็จะเป็นเรื่องของความแห้งแล้งนะ ดังนั้นอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้นะ อยู่ฝ่ายเดียวก็ได้ที่รู้สึกว่ามันแห้งแล้งเพราะเขาไม่มีเวลาให้ ส่วนเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น เนื่องจากว่าเขาไปโฟกัสอย่างอื่น แต่เขาก็ยังมั่นคงอยู่กับคุณ หรืออาจจะเป็นเรื่องของเดทที่แปลว่าระยะทางจริงๆก็ได้ คือมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จำเป็นจะต้องเดินทาง ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะให้กันเท่าไหร่ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะเจ็บป่วย แต่อันนี้คิดว่าน้อย ในเรื่องของเจ็บป่วยเนี่ยดูจากดาวสัมพันธ์แล้วเนี่ยถ้ามีก็น้อยนะคะ คือจริงๆมีเกณฑ์ไหมมีนะ เพราะว่าดาวประจำตัวคุณเนี่ยก็มีดาววินาศมากุมก็มีเกณฑ์ป่วยได้นะ แต่ว่าดาววินาศเนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ของคุณนะคะ ดังนั้นก็ไม่ได้ป่วยหนักอะไร ส่วนเขาเนี่ยดาวความรักเนี่ยมีดาวมรณะมาสัมพันธ์ ก็มีโอกาสเจ็บป่วยเหมือนกัน แต่ว่าเนื่องจากว่ามันอยู่ในภพเรือนที่ดี ก็คิดว่าไม่ได้เจ็บป่วยหนักอะไรค่ะ แต่การเจ็บป่วยนี้อาจจะผสมกับเรื่องของการโหมงานหนักนะคะ ที่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้ก็อาจจะทำให้มีความรู้สึกว่าแหมมันมีความ หงุดหงิดกังวลใจนะคะว่าความรักเนี่ยทำไมเขามาไม่สม่ำเสมอมันมีความห่างๆเหินๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างไรก็ตามจบด้วยไพ่สวยนะไพ่ของคุณก็สวยนะไพ่ของเขาก็สวยเพราะฉะนั้นไพ่เสียมันมาจุดเดียวเองแล้วก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่สำคัญที่สุดตำแหน่งสำคัญที่สุดคือไพ่จบไพ่สรุปไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่10ถ้วยนั่นแปลว่าไอ้ความห่างตรงนี้ระยะทางตรงนี้หรือถ้าแม้ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเจ็บป่วยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็จะได้เวลาได้โอกาสที่จะไปดูแลเอาใจใส่ตรงนี้แหละมันเป็นบททดสอบที่ทำให้ความรักมันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันนะคะแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนสามารถมีสถานะได้ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ประจำตัวคุณก็เป็นไพ่ความรักที่ดีนะคะเพียงแต่ไพ่ใบนี้เนี่ยมันมีความ noise มันมีความกังวลก็ตามลักษณะที่ดาววินาศนะมันกุมดาวประจำตัวของคุณมันทำให้กังวลง่ายบางทีเรื่องเล็กเรื่องน้อยเนี่ยก็เอามากังวลเอามาหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจได้หมดเลยส่วนไพ่ของเขาเนี่ยได้ไพ่ของการพยายามปรับจูนอยู่แต่ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ของการเดินทางหรือเป็นการพยายาม balance แต่อาจจะยังรักษาความสมดุลไม่ได้อย่างเช่นมีเวลาให้กับคุณได้ไม่เหมาะสมนะคะอาจจะ balance ยังไม่ค่อยได้อะนะอาจจะมีเวลาให้กับการงานมากเกินไปหรือว่าจะต้องเดินทางเยอะทำให้ไม่ได้มีเวลาให้กับคุณเท่าไหร่ส่วนคุณได้ไพ่ถ้วยไพ่ถ้วยเนี่ยต้องการความรักต้องการการพเนาพนอต้องการการดูแลเอาอกเอาใจค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นเนี่ยพอเขาไม่ได้ค่อยมีเวลาให้แล้วเขายังปรับสมดุลไม่ค่อยได้ในเบื้องต้นก็อาจจะมีปัญหากันบ้างแต่ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะมีปัญหากันมาอาจจะเป็นปัญหาสะสมสะสมกันมาสักพักหนึ่งแล้วตามลักษณะดวงดาวนะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหากันมาจนกระทั่งถึงตอนนี้แล้วดวงดาวมันกำลังจะเดินดีขึ้นแล้วค่ะคิดว่าปัญหาที่เหลืออยู่ในช่วงเดือนนี้เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆแหละน่าจะก้าวข้ามผ่านไปได้ไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าอันนี้จริงไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีแต่พอมาอยู่ในตำแหน่งของ ความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วเนี่ยจริงๆมันเหมือนลดสถานะหน่อยนึงเหมือนกันเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมันควรจะไปอยู่ ในตำแหน่งของคนโสดสนิทที่เพิ่งพบรักนะคะหรือว่าคนที่เป็นคนคุยยังไม่มีสถานะชัดเจนเนี่ยมันก็ยังมี passion ต่อกันอยู่แต่พอเป็นคนรักกันแล้วเนี่ยมันเหมือนลดไปเป็นแบบว่ามันไม่ใช่แฟนนะแต่จริงๆแล้วสถานะที่คนรอบข้างรับรู้คือแฟนนะแต่เรารู้กันในใจว่าตอนนี้คบกันแบบเพื่อนหรือว่าที่ผ่านมาที่ก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาผ่านมาได้เพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังกันและกันมากเพราะว่าเรารักกันแบบเพื่อนเราอยู่กันแบบเพื่อนเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ป่าวประกาศบอกใครว่าเรามีความรู้สึกว่าอยู่กันแบบเพื่อนไปก่อนนะเพราะว่าบางทีคู่รักเนี่ยถ้าเกิดว่ารักกันมากๆแล้วคาดหวังกันมากๆแบบคู่สามีภรรยาหรือคู่แฟนเนี่ยบางทีมันผิดหวังมันไม่ได้ดังใจแต่พอเราลดความรู้สึกว่าก็เหมือนกับอยู่กับเพื่อนมีเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยเราก็เลิกคาดหวังกันและกันมากจนเกินไปเนี่ยมันก็อยู่กันได้แบบมีความเป็น harmony มากขึ้นมันอาจจะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาก็ได้ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยจูงมือกันจนถึงตอนนี้เนี่ยคิดว่าปัญหาน่าจะเหลือเล็กๆน้อยๆนะคะเท่านั้นเองแค่เปลี่ยนนะเปลี่ยนจากแค่อยู่กันแบบเพื่อนเนี่ยมาต่อเติมความหวานให้มากขึ้นซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้วเพราะคุณได้ไพ่ถ้วยนะก็ต้องการที่จะมี moment มีความหวานแบบโรแมนติกส่วนเขาก็ กำลังพยายามอยู่นี่คือไพ่ของการพยายามปรับจูนเขาก็พยายามอยู่ที่จะสร้างสมดุลนะคะไม่ว่าเขาจะมีหน้าที่การงานเยอะหรือมีการเดินทางเยอะและให้เวลาคุณน้อยไปเนี่ยก็ดูว่าเขาพยายามอยู่ที่จะทำให้มัน balance ทำให้มันสมดุลมากขึ้นแล้วจบด้วยไพ่ที่ดีจบด้วยไพ่ของการที่หันหน้ามาเจรจาการเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่เป็นไพ่ The Magician ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ผู้วิเศษเป็นไพ่ของความสมหวังนะดังนั้นแปลว่าสิ่งที่เขาพยายามเนี่ยน่าจะเกิดผลนะแล้วก็จากไพ่ ที่มันถูกลดสถานะนะว่าให้มันเหลือแค่เป็นเพื่อนหรืออยู่กันแบบเพื่อนเนี่ยนะคะพอมาเจอไพ่ใบนี้มันมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆให้ได้ทำร่วมกันไอ้กิจกรรมนี้แหละก็จะเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้ความรักเนี่ยมันมีความหวานแหววมากขึ้นดังนั้นปัญหาในช่วงเดือนนี้ถือว่าเล็กๆน้อยๆนะคะคุณผ่านปัญหาใหญ่ๆมาได้แล้วตอนนี้เนี่ยปัญหาเล็กแค่นี้ก็น่าจะผ่านพ้นได้ปรับจูนกันได้ดีขึ้นละค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องหนึ่งของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องราวสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์หนึ่งเรื่องนะคะ คือเรื่องปลายฤทัย แล้วก็มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊กอีกหลายเรื่อง วางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ สนใจสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของช่องกอใจและลิงก์ของเว็บเมปอีบุ๊กเก็บแปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ